สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ วันนี้อยู่ที่ แปลงโคกหนองนาครับ ของตำบลชุมแสงครับ พวกเราลงทำการขุดช่วง น่าจะบ่ายโมงนะครับเพราะว่า มีปัญหาเรื่องการปักแปลงครับ ปักเสร็จครับ ทางคุณพี่เขามา อัดฝากับดึงหมุดเราออกหมดครับเราต้องปักใหม่ครับช่วงเช้าโอ้ช่วงลงกันครับ กว่าจะได้ขุดครับเนี่ย แล้วพวกเราก็ได้ขุดเรียบร้อยครับผม ลงทำการขุด วันนี้น่าจะเจ็ดน่าจะจบครับชั้นแรกของบ่อที่หนึ่งครับผม แปลงของคุณพี่ พี่น้องลืม พี่นิดครับผมเนาะ รูปแบบบ่อก็ เนี่ย บ่อนี้อยู่ที่เก้าร้อยกว่าคิวครับผม อ่าลง ความลึกที่ของหกเมตรห้าสิบครับเนาะ พอเราลงไปเลยเมตรห้าสิบแล้วก็ดึงเมตรดึงไปอีกสองเมตรแล้วก็ลงเจาะลงไปที่ อ่า ห้าเมตรครับเป็นหกเมตรห้าสิบครับ บ่อนี้ครับเนาะ ก็ถือว่าโชคดีครับมาแล้ววันนั้นมาปักแปลงนึกว่าแต่จะเป็นดินทรายดินสมองครับ แต่ว่าพวกเรามาทำแล้วก็เจอดินร่วนปนทรายด้านบนครับ ทีนี้เรื่องของความชื้นด้านบนของดินก็ไม่มีนะครับเนาะก็เลยขุดง่ายครับทีนี้ ทำให้เรา ใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับกับการทำงานครับ นี่ฮะ ดินอย่างนี้ครับถ้ายังมีน้ำขังอยู่ด้านบนนี่ก็จะทำให้พังตรงนี้นึงเนาะดินทรายก็จะสไลด์ลงมาแน่นอนครับแต่ว่า ของเราไม่มีพังครับถือว่าโชคดีมากๆครับผมเนาะ ถือว่าโชคดีอย่างยิ่งครับที่ ตรงนี้เป็นพื้นที่พื้นที่สูงครับแล้วก็ มันลาดเอียงไปด้านนู้นครับเนาะลาดเอียงด้านนี้ ทำให้น้ำซึมลงไปแล้วก็ด้าน ชั้นดินด้านบนไม่มีการอุ้มน้ำครับ ทำให้เราขุดง่ายขึ้นครับผมโอ้ถือว่าโชคดีอย่างยิ่งยิ่งเลยครับเนาะ งานนี้ ก็ถือว่า พวกเรา ไม่น่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรในการขุดมากมายครับเนาะ พอดีน้องเพิ่งเพิ่งไปซื้อเชื้อเพลิงเนี่ยเพิ่งไปซื้อน้ำมันมาให้ทีมงานครับ วันนี้เจ้าเจดก็ต้องเร่งนะครับเพราะว่าพวกเราจะมีงานต่ออีกเยอะเลยครับนี่ เพิ่ง ต้องมีงานเพิ่มเติมอีกสักสี่แปลงห้าแปลงครับปีใหม่นี้ก็ต้องเร่งก่อนปีใหม่เต็มที่ครับ ก็จะให้เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี มาช่วยสักคันหนึ่งครับเนาะ ก็ไปช่วยกันขุดครับเพื่อที่จะจบภายใน ช่วงปีใหม่ครับก่อนปีใหม่ก็ต้องส่งงานให้หมดครับ ทางอำเภอบอกว่าทางจังหวัดเร่งที่จะปิดงานให้จบครับผมเนาะ ถ้าได้รูปแบบบ่อที่ไม่ยากมากแล้วก็รูปแบบแปลงที่พอขุดได้ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับเนาะบางทีไปเจอตาน้ำ ก็ต้องสูบน้ำเสียเวลาในการขุดครับ แต่บ่อนี้ถือว่า ก็โชคดีที่ว่าไม่มีน้ำเนาะถ้ามีน้ำก็ต้องรอเรื่องการสูบน้ำดูดน้ำออกจากแปลงก็ สร้างปัญหาให้พวกเรา เนาะถึงไม่เยอะแต่ก็ก็ยังมีเป็นเป็นปัญหาครับเนาะเนี่ย แต่ บ่อนี้ผมว่าไม่น่าจะเจอครับ แต่ก็ยังห่วงนิดนึงเรื่องของคลองไส้ไก่ครับ ไม่รู้ออกจะมาออกมาเป็นรูปไหนครับเพราะว่าเรากลัวเรื่องของ ดินมันจะพังตามเพราะว่าทางบนนั้นยังมีน้ำขังนิดนึงครับเนาะ จะมีน้ำขังอยู่ตรง พื้นที่นู้นครับตรงที่ น้องควายอยู่ตรงนู้นเนาะ มีปัญหาแน่นอน โมเดลนี้ครับจะมีรูปแบบอยู่สองมีบ่ออยู่สองบ่อครับมีบ่อนี้เนาะ บ่อที่หนึ่งบ่อขวาแล้วก็บ่อที่สองบ่อซ้ายครับ ตรงกลางนี่จะเป็นมวลโคกครับผมเนาะ แล้วฝั่งนี้จะเป็นคันนาทองคำทั้งหมดครับเป็นโคกโคกล้อมรอบครับผมเนาะ แล้วคลองไส้ไก่ก็จะออกจากบ่อที่สองครับยาวไปถึงนู่นครับเนาะ ถึงต้นไม้ครับเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวามาเลี้ยวขวามาครับเนี่ยเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวกลับมาคืนเข้ามาสู่บ่อที่หนึ่งครับเนาะ ขุดก่อนก็เรียกบ่อที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ แต่มวลดินข้างล่างนี่ครับจะมีปัญหาพวกเราจะดึงไปทางไหนฮะ เราต้องดึงกลับไปคืนนู่นฮะ ดึงกลับไปฝั่งทางนู้นครับที่เป็นโคกครับมวลโคกอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ฮะปัญหาก็เกิดหน่อยๆแล้วครับ พื้นที่ของท่านจำกัดเรื่องของอ่าท่านอยากได้มวล เราไม่ได้ขยับเข้าไปทางโน้นลึกครับเราขยับอ่าทางนี้ไม่ให้อ่าเป็นโคกเยอะครับท่านบอกเอาแค่พอประมาณครับก็เลยขยับ เพื่อที่จะให้ อ่า บ่อชิดเข้ามาฝั่งนี้ครับเนาะบ่อชิดเข้ามาฝั่ง ด้านล่างครับด้านบนก็จะเป็นคลองไส้ไก่แล้วก็เป็นที่นาเหลือเท่าไหร่ก็เอาว่างั้นเนาะ นี่ครับ บรรยากาศยามบ่ายๆครับที่พวกเรา ได้มาทำงาน แปลงใหม่ของพวกเราครับได้มาทำงานแปลงใหม่ของพวกเรา โคกหนองนาโมเดลครับผม เพิ่งย้ายมาจากตำบลลำดวนครับย้ายมาก็มาถึงก็ มาช่วยกันปักแปลงครับวันนี้ทีมงานเราปักแปลงเองครับผมเนาะ ทีมงานพวกเราตักแปลงกันเองเลย ลุยกันเอง เนาะ ลุยกันเอง สู้กันเองครับ แต่บรรยากาศถือว่าดีครับตรงนี้เนาะ บรรยากาศถือว่า ช่วงเที่ยงเที่ยงเมื่อกี้ร้อนจัดอยู่ครับในช่วงออกมาช่วงบ่ายช่วงนี้ประมาณบ่ายสามครับเนาะ แดดร่มก็เริ่มแดดก็เริ่มอ่อนๆลงครับแล้วก็ เหมือนจะหนาวซะด้วยซ้ำครับวันนี้เนาะ รูปแบบบ่อก็จะไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าบ่อที่สองครับความลึกเจ็ดเมตรครับ มีตะพักอยู่สามตะพักครับก็จะขุดยากกว่านิดนึงนะเนาะ เพราะว่ารูปแบบบ่อจะมีสามตะพักครับผม แต่ บ่อที่หนึ่งก็ถือว่าไม่ยากครับขุดง่ายหน่อย พรุ่งนี้บ่อนี้น่าจะจบช่วง ช่วงก่อนเที่ยงน่าจะจบแน่นอนครับเพราะว่าไม่มีปัญหาครับสำหรับเจ้าฝีมือเจ้าเจดแล้วก็เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ของเราครับเนาะ ขุดไม่น่าจะยากอะไรครับเพราะว่ารูปแบบที่เราขุดมาซ้ำๆทุกวันเนาะการเข้าใจงานการ control งานก็น่าจะ ฮึดแต่เช้าครับน่าจะจบเลย ก็เพิ่งได้เอาน้ำมันมาให้น้องครับช่วงบ่ายครับเนาะ คือเราถ้าได้ขุดแต่เช้าป่านนี้จบไปแล้วครับบ่อนี้เนาะ ถ้าขุดตั้งแต่สองโมงเช้าป่านนี้เจ้าเจตจัดการเรียบร้อยครับบ่อนี้เพราะว่าเราไม่มีอุปสรรคเรื่องของปัญหาเรื่องของน้ำ ที่ซึมออกมาจากผิวดินเนาะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยก็ถือว่าจะจะเร็วหน่อยครับเนาะ จะทำงานคล่องกว่าครับ ถ้ามีน้ำเฉอะแฉะบนถ้าเราขุดแล้วมีน้ำ ขึ้นมาบนดินเงี้ยเนาะดึงน้ำที่เป็นด้านล่างเป็นดินแล้วก็ผสมน้ำขึ้นมาก็จะเดินเนี่ย จะยืนแทบไม่ได้ครับด้านบนดินที่โยนขึ้นมาก็จะแข็งแล้วก็ได้จะเฉอะแฉะการปรับแต่งดินก็จะยากการดึงดินก็จะลำบากครับ แต่บ่อนี้ฮะ ไม่เป็นฮะถือว่าโชคดีครับผมเนาะ โชคดีของพวกเรา เจษ มีสูงเนินอีกสี่แปลงได้เองนะ ต้องเอา อ่าอนุบางยัดเองอะไร <laughs> ปะเฮ้ย พวกเราก็จะไปทำงานแทนครับพอดีมีปัญหาที่ ทีมงานอีกทีมงานหนึ่งอ่าเขาไม่ได้ทำกันเนาะ ทางอำเภอเลยว่าเราเปลี่ยนสัญญาทำใหม่เราก็ ไม่มีสมัครปัญหาสำหรับพวกเราครับแต่ว่าต้องเสร็จก่อนปีใหม่ครับจะต้องเอาเจ้าคันเหลืองไปช่วยกัน ปิดให้จบก่อนครับน้องๆต้องได้เที่ยวปีใหม่ครับ ถ้างั้นไม่ได้ครับเนาะ ต้องรีบเร่งกันเต็มที่ครับช่วงนี้มีแต่อัดกับอัดครับ ต้องเร่งในช่วงนี้นะเตรียมเตือนก็เบิกฉันจะเบิกตังค์ให้ปีใหม่เนี่ยเราต้องเร่งนะฮะ ไม่ได้เบิกมานานมากครับเงินพวกเราอยู่ในตรงนั้นนานเยอะเหลือเกินอยู่จน นะ ฝันถึงทุกวันครับลำบากมากครับช่วงนี้ก็ แค่เงินเติมน้ำมันยังลำบากเลยครับดูครับ ปัญหาครับผมเนาะ ทำงานแล้ว เงินเติมน้ำมันก็ยังไม่มีเนาะ ทรมานจริงๆครับทำงานโคกหนองนาโมเดล แต่ว่าเราก็ต้องสู้ครับผมเนาะ ต้องสู้ต่อไปครับนี่ฮะ คลิปนี้ก็มาเล่าเรื่องของพื้นที่การขุดครับแล้วก็ เนี่ย ทีมงานเพิ่ง จะจัดการเรื่องของน้ำมัน เราเอามาช่วงบ่ายพอดีพรุ่งนี้ก็ได้จัดการแต่เช้าจะได้ลงงานแต่เช้าจะได้รีบจบรีบเสร็จครับ เนี่ยสำหรับน้องไม่มีการว่าโอเอครับผมเนาะ ขึ้นแล้วไม่ลงครับจัดอย่างเดียวแต่เช้าครับแล้วก็ความเร็วของเจ้า เอส เค สองร้อย บวกกับ การ control ของเจ้าเจดครับนะฮะ ฉายาเขาเจดเรซซิ่งครับนะฮะ ถือว่า สมคำเล่าลือครับถือว่าเป็นมือหนึ่งของพวกเราของทีมงานพวกเราครับ ก็ได้คนขับดีก็ถือว่าพวกเราก็ มีชื่อเสียงไปด้วยครับเนาะ งานก็ได้ตามตามมาครับ ถ้าพวกเรามี ฝีมือในการทำโคกหนองนา มีด้านการทักษะในการปรับแต่งปั้นโคกหนองนาก็จะทำให้พวกเรา ได้งานเพิ่มเติมครับเนาะ จะรีบเร่งตรงนี้ให้เร็วที่สุดครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรผมว่าพรุ่งนี้เมื่อรืนหนึ่ง สองสามอีกสี่วันน่าจะจบครับ ทำการมาสี่วันน่าจะจบครับ เนี่ย เนาะ ก็จะหาคนขับเจ้าคูโบต้าครับมาช่วยกันดึงดินครับแต่ง slope แต่งคัน จะให้ช่วยกันจะได้รีบจบครับถ้า ไม่ช่วยกันก็เสียโอกาสครับมีรถแต่ไม่มีคนขับครับ เติมเชื้อเพลิงเรียบร้อยก็ หันหัวลงบ่อเหมือนเดิมครับเนาะ เนี่ย รูปแบบบ่อก็ไม่ยากครับเนาะบ่อจะตรงนี้จะเป็นดินชนกันครับเนาะเป็นโคกที่ชนกันตรงนี้ เหลืออีกไม่เยอะแล้วครับมวลดินอยู่ที่ด้านล่างครับเหลืออีกไม่เยอะครับเหลืออีกแค่ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จบครับ แล้วก็น่าจะดึงดินไว้ครับเนาะพรุ่งนี้ก็ได้ลงชั้นล่างครับ ถ้าเคลียร์ริ่งด้านดินด้านบนไว้เสร็จก็พรุ่งนี้ลงด้านล่างแล้วขุดขึ้นมาแต่เช้าก็ เที่ยงก็น่าจะจบงานครับเนาะเนี่ยพอดีเลยครับ ตรงนี้ก็อีกชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเคลียร์ริ่งด้านล่างด้านบนชั้นบนที่จบก็ได้เคลียร์ กองดินครับเพื่อที่จะให้ออกห่างจากบ่อครับ อ่ะมาลุยกันต่อครับ เติมเชื้อเพลิงเรียบร้อยก็ ลุยต่อเลยครับผมกับเจ้าเจเรซซิ่งครับทีมงานเสี่ยสนรขุดบุรีรัมย์ครับ อ่า นิ่งๆเนิบๆครับ เนี่ยเครื่องจักรที่เป็นเครื่องจักรใหม่เงี้ยนะทำงานแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องของ อ่าว่าจะเสียนู่นเสียนี่จะเสียเวลงเสียเวลาไม่มีเนาะ นิ่งกึบครับได้งานได้เนื้องานได้เวลาจริงๆครับเนาะ คุ้มค่าครับซื้อรถใหม่แล้วก็ วิ่งงานเร่งๆเนี่ยพวกเราไม่ต้องกลัวเลยครับเรื่องของ การอัดรถอัด เร่งเต็มที่ครับ บวกกับฝีมือของทีมงานของพวกเราครับผม นิ่งๆเรื่อยๆครับดึงเรื่อยๆทำงานแบบสบายๆครับ อ่า เราเอาดินไปเป็นโคกฝั่งนู้นครับ ทางเจ้าของแปลงบอกว่าอยากได้ดินทำเป็นอ่าปลูกป่าครับตรงนู้นเนาะนี่ฮะ แล้วก็พยายามดึงดินส่วนข้างล่างข้างล่างนี่คือจะดินสวนส่วนมากก็จะให้ออกไปทางนู้นครับผมให้ออกไปทางอ่าด้านบนครับผมเนาะ ทำด้านโคกด้านนู้นฮะ เราว่าอย่างนั้นครับเนาะ เนี่ย ขุดสบายครับดินชั้นบนก็คือน่วม กำลังพอดีครับเป็นดินร่วนบนทรายนะกำลังขุดง่ายขุดสบายแล้วครับแต่ชั้นล่างก็จะเป็นดินกรวดอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าลงไปด้านล่างจะเป็นดินดานหรือเปล่าครับถ้าดินดานก็จะขุดช้าหน่อย ถ้าเป็นดินดินกรวดดินเหนียวที่ไม่แห้งมากก็จะทำให้งานทำงานได้เร็วขึ้นครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างานโคกหนองนาแปลงใหม่ของพวกเราครับวันนี้ ที่บ้าน เจ้าของแปลงอยู่บ้านตะเคราะห์ครับแต่ว่าแปลงของท่านอยู่ติดกับบ้านจานครับตำบล ชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โคกหนองนาโมเดลสามไร่ครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ